การวางตัวเลขในเบอร์มือถือให้บุตรหลานที่กำลังเรียนหนังสือ ส่งผลแบบเหลือเชื่อต่อพฤติกรรมของเด็ก มีผลต่อการคบเพื่อน มีผลต่อการปฏิบัติตนต่อคุณพ่อคุณแม่ ถ้าตัวเลขในเบอร์มือถือดีจะทำให้เด็กมีสติ มีสมาธิ มีความจำดี มีความกระตือรือร้น แถมมุมานะ และพฤติกรรมก็จะดีไปด้วย พลังของตัวเลขในเบอร์มือถือเปรียบเหมือน Wi-Fi ซึ่งหน้าตาเป็นยังไงยังไม่มีใครเคยเห็น รู้แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ที่มี Wi-Fi แบบ High Speed จะทำอะไรโหลดอะไรก็เร็ว เบอร์มือถือที่ลูกใช้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเบอร์ดีลูกจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้แบบรวดเร็วทันใจ เลขดีลูกดีค่ะ แต่ถ้าเลขเสียต่อให้พยายามที่สุดพร่ำสอนที่สุดโอกาสที่ลูกจะดื้อจะเกเร จะเหลวไหลมีความเป็นไปได้สูงมาก คุณไก่ขอแนะนำเลยนะคะ บุตรหลานของท่านหากมีเลขกลุ่มนี้ในเบอร์มือถือ จะส่งผลให้เรียนเก่ง เรียนได้เกียรตินิยม เด็กจะฉลาดโดยไม่ต้องพร่ำสอนมาก เลขกลุ่มนี้ได้แก่ สี่หนึ่งห้า สี่ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งสี่ ห้าสี่หนึ่ง หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าห้าหนึ่ง หนึ่งสี่เก้า และเลขกลุ่มนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกลุ่มนักเรียน นักศึกษา บุคคลทั่วไปและข้าราชการ ที่ต้องใช้สติปัญญาในการเพิ่มความฉลาดหลักแหลม ผู้ใช้จะมีความกระตือรือร้น มีความพยายามสูง พลังของตัวเลขจะส่งผลให้จิตใจเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน มีความฉลาดทันคน มีสติปัญญาดี ชนิดหาตัวจับยากเลยค่ะ อยากได้เลขดีๆแบบนี้มาใช้ ทักมาปรึกษาคุณไก่ได้นะคะ ดร.ไก่เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตค่ะ